สวัสดีค่ะ ดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มดและนีโอกรุ๊ปนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาขอความรู้จากอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียม ซึ่งท่านเป็นบรมครูโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีหลายคำถามนะคะที่ดิฉันสงสัยแล้วก็เก็บคำถามแล้วก็จดไว้ วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับอาจารย์พลตรีบุนนาคนะคะ หนูจะขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ต้องบอกว่าขอเป็นข้อๆดีกว่านะคะ เพื่อให้หายสงสัยนะคะอาจารย์ อยากจะถามว่าอาจารย์ขาคำว่า declination เนี่ยคืออะไรคะอาจารย์แล้วมีประโยชน์ในแง่ของโหราศาสตร์ยังไงคะอาจารย์
Declination ก็คือ ตำแหน่งที่ดาว
ค่ะ
อยู่สูงหรือต่ำกว่า
ค่ะ
เส้นศูนย์สูตรฟ้า
ค่ะ
นี่ถ้า ดาวอยู่สูง กว่าเส้นศูนย์ฟ้าก็เรียก declination เหนือ
ค่ะ
อย่าง declination 30 องศาเหนือเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า declination 10 องศาใต้
ค่ะ
ก็อยู่ต่ำกว่า เส้น ศูนย์สูตรฟ้า
ค่ะ
นี่คำว่า declination ก็ขอให้จำไว้ว่า เขาคิดจากเส้นศูนย์สูตร
ค่ะ
แต่ว่า
เส้นศูนย์สูตร
คำว่า declination อย่างเดียวนั้น มันรู้แต่ว่าดาวอยู่สูงต่ำกว่า สูงหรือต่ำกว่าเส้นศูนย์ฟ้า
ค่ะ
แต่จริงๆว่า จะอยู่ห่าง จากจุดเมตรเท่าไหร่ ก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่า Right Ascension
นี่คือศัพท์อีกคำหนึ่งที่ควรจะรู้ก็คือ Right Ascension
Right Ascension ก็เป็นมุมทางระดับ
ค่ะ
จากจุดเมตร ไปตามเส้นสีฟ้า
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นว่า
ค่ะ
ตกแสงที่เลยโลแล้ว ตอนนี้ เอาจากดาวไปตรงนี้จากดาวไปตรงนี้
อ่า ค่ะอาจารย์
ให้เป็นจากจุดนี้เลย
เดี๋ยวหนูจำให้ค่ะค่ะ
ได้จุดนี้
ค่ะ
นี่ ตำแหน่งดาวนี้เราจะบอกสองอย่างคือเรา projection ลงมาบนระวิวัฒน์นี่เราบอกว่า
ค่ะ
จุดนี้ถึง จุดเมฆนี่เราเรียกว่า Right Ascension เนี่ย
Right Ascension
มองมุมนี้มุมนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ Right Ascension มันยังไปถึงดาวอยากรู้ดาวอยู่ไหนต้องขึ้นไปอีก
อืม ค่ะค่ะ
เด็กขึ้นเป็น declination มันก็
Declination ค่ะ
จะได้ที่อยู่ขึ้นดาวบนท้องฟ้า
ค่ะถ้าอย่างนั้นเราหนูเข้าใจว่า declination ก็คือมุมทางดิ่ง
ก็มุมต้องดีแต่
ถูกต้อง ค่ะ
ต้องรู้ว่าคุณเอาไว้ตรงนี้
ค่ะ
ไว้ตรงนี้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้ค่ะอาจารย์
ต้องมุมทางดิ่งนี่ต้องวัดจากเส้นศูนย์ฟ้าเพราะทางนี้ก็เหมือนก็มีมุมทางดิ่งกัน
อ๋อ อ๋อค่ะ
ช่วงนี้เขาเรียกอะไร latitude เส้นนี้เรียก
ค่ะ
latitude
ค่ะ
ถ้าเส้นนี้เรียกก็ห่างนี้เรียก declination
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือ การที่เราจะต้องรู้ว่ามุมทางดิ่งนั้นเราต้องรู้จุดตั้งต้นใช่ไหมคะว่าเริ่มจุดตั้งต้นนั้นจากจุดไหนซึ่งอาจารย์
พูดง่ายๆเขา มันก็ไม่จุดเพราะจุดต้องการจุดเบสเราเรียกเอาอะไรเป็น
ค่ะ
ที่อ้างอิง
อ๋อค่ะอาจารย์
มีเอาเส้นศูนย์ฟ้าเป็นที่อ้างอิง
เป็นอ้างอิงแล้วก็วัดไปทางดิ่ง
ใช่ใช่เป็นมุมทางดิ่ง
อ๋อ อ๋อค่ะอาจารย์
มุมทางดิ่งนี่ก็หมายความว่า
ค่ะ
ขออีกอันหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยว ปากกาอีกอันนึงนะคะ
ขอประกาศกันที่
ค่ะ อืม
ต้องยืนเอง
ได้ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ อันนี้หนูจับไว้ อืม อ๋อค่ะอาจารย์
นี่เป็นมุมเป็นหน้ามุมทางดิ่งอันนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
นี่
อ๋อ
อันนี้เรียกกัน declination
ค่ะ Declination
ถ้าวัด จนจุดเมฆมานี่เป็นทางระดับ
ทางระดับอาจารย์แสดงมุม Right Ascension ให้ดูหน่อยค่ะ
Right Ascension ก็
เป็นมุมในแนวระดับ
นี่ เดี๋ยวระดับไปเส้นสุดอยู่ที่
แล้วก็ต้องมาจุดตรงนี้ อ๋อค่ะอาจารย์ซึ่งก็ตรงลากมาในแนวดิ่งก็ตรงกับดาว
แสดง
อ๋อค่ะอาจารย์
ขึ้นถ้าขึ้นไปก็ลงกระดาษนี่เป็น declination
ค่ะอ๋อ
เขาบอกเขาอยากลองดู
อ๋อเข้าใจค่ะงานนั้นก็คือเวลาบอกต้องบอกสองอย่าง ใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อค่ะ
ถ้าต้องการตำแหน่งอยากต้องบอกสองอย่าง ถ้าไม่ต้องการตำแหน่งต้องการตำแหน่งบนวิมะก็บอกอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
บอกจาก Right Ascension
ค่ะ
ก็อยู่บน บนที่สุดฟ้าก็
ค่ะ
ถ้า Right Ascension จะอยู่บนที่สุดฟ้า
ค่ะอืมค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตถามคำถามต่อไปเลยนะคะอาจารย์ว่าแล้วอย่าง คำว่า elongation ล่ะคะคืออะไรแล้วก็มีประโยชน์ในแง่โหราศาสตร์ยังไงคะอาจารย์
Elongation ก็เป็นมุมห่างระหว่าง ปกติก็จะเป็นมุมห่างระหว่างดวงอาทิตย์กับจันทร์
ค่ะ
ดวงอาทิตย์กับจันทร์
ค่ะ
ทีนี้ elongation นี่ก็ใช้ประโยชน์อยู่สองอย่างคือ ใช้ประโยชน์ใน เป็น ข้อมูลอย่างหนึ่งที่คำนวณตำแหน่งของ พระจันทร์
ค่ะ
ในตำแหน่งของพระจันทร์นั้นจะต้องใช้ elongation คือตำแหน่งที่ห่างจากอาทิตย์ด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ สำหรับ มุมห่างกันที่เรียก elongation นี้จะเห็นว่าถ้า elongation เป็นศูนย์ก็หมายความว่า
ค่ะ
พระจันทร์กับอาทิตย์อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ทับกัน
ทับกันค่ะ
ขวางกัน ถ้า elongation 180 องศาก็อยู่ตรงข้ามกัน
อืมค่ะอาจารย์แล้วเอามาใช้ประโยชน์ให้ที่เป็นต้องบอกว่าเป็นรูปธรรมทางโหราศาสตร์ยังไงคะอาจารย์
ผมก็ไม่ได้ใช้ elongation โดยตรงในทางโหราศาสตร์
ค่ะ
แต่ว่าใช้ในการคำนวณหาตำแหน่งของจันทร์
อ๋อค่ะอาจารย์ ซึ่งมันจะอยู่
ก็ ตำแหน่งของจันทร์ก็ เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ใช้ในโหราศาสตร์และ
ค่ะ
จะให้จันทร์แทนอะไรแทนอะไรเช่นบางคนบอกให้จันทร์แทนเพศหญิง
อ๋อค่ะ
ก็เรื่องหนึ่งก็หาตำแหน่งของจันทร์ถ้าอยู่ตำแหน่งดีมันก็ดีตำแหน่งไม่ดีมันก็ไม่ดี
อืม อ๋อถ้าอย่างนั้นเอาไปประยุกต์ในการหาจันเพ็ญจันดับอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์ หรือเอาไปหาดิถีเพียร
จะ หาจันทร์เพ็ญอันดับเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ elongation
ค่ะ
จริงๆ elongation นั้นมันเป็นค่าเฉลี่ยจริงๆเป็นค่าเฉลี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหาจันทร์เพ็ญดับต้องใช้สมมุติจริง
อืมค่ะอาจารย์
คือต้องเอา elongation ไปประกอบ ให้เป็นสมมุติจันทร์ซะก่อน
ค่ะ
แล้วจึงจะหาจันทร์เพ็ญจันทร์ดับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราพูดว่าตรงข้ามกันหรือเป็นเพ็ญ
ค่ะ
ทับกันเป็น จันดับอันนี้คือพูดกันประมาณนะเพราะใช้ค่าปานกลาง
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
แต่ที่ ถ้าหากว่าจันทร์เป็นจริงๆนั้นต้องใช้ตำแหน่งจันทร์จริงๆอาทิตย์จริงๆ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะอาจารย์หนูจะถามว่าในหนึ่งปีของระบบปฏิทินแบบแกงโกเลียนนี่นะคะมีจำนวนวันเท่ากับ 365.2425 วันนะคะแต่ในระบบ Julian เนี่ยมี 365.25 วันหนูจะถามถึงว่า ทำไมจำนวนวันในรอบปีของระบบปฏิทินทั้งสองระบบจึงแตกต่างกัน
ถ้าหาจำนวนในรอบถ้าพูดถึงจำนวนวันในรอบปีเนี่ย
ค่ะ
ทางสุริยคติก็จะถามลอยๆว่า ปีหนึ่งมีกี่วัน ทุกคนก็คงจะตอบแล้วว่า365 366
ค่ะ
แต่ถ้าจะถามว่า อาทิตย์เดินหนึ่งรอบเป็นหนึ่งปี
ค่ะ
ก็ไม่ใช่385 386ไม่ใช่365หรือ366 อาทิตย์เดินรอบปีจริงๆก็
ค่ะ
365.2425 วัน
อืมค่ะ
ก็มันมีทศนิยมหลายตำแหน่ง
ค่ะ
ตอนนี้ ตอนแรกๆเขาก็พยายามหาวันในรอบปีเขาพยายามจะ หาวงรอบของอาทิตย์
ค่ะ
ตามกฎ Julian ก็ถือว่า มี365วัน มันก็ขาด
อืมค่ะ
แต่ที่เพื่อใกล้เคียงก็ พอมันขาดไป3 ปีปีที่4ก็เพิ่ม1วัน
ค่ะ
ก็เลย เพิ่ม4 ปีเพิ่ม1วัน4 ปีเพิ่ม1วัน
อืมค่ะ
แล้วก็เฉลี่ยก็ปีละก็จะได้ 365.25 วัน
ค่ะ
นี่เราเรียกว่าระบบนี้คือ4 ปี เพิ่ม1วันคือ4 ปีก็มี366ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
บัญชีแบบนี้เราเรียกว่า ระบบ Julian
ค่ะ
ตอนนี้เนื่องจากผมพูดแล้วว่าอาทิตย์เดินวงรอบเนี่ยมัน 365.2422 วัน
ค่ะ ค่ะ
งั้นระบบ Julian มันก็จุด2425มันก็มากไป
อืมค่ะ
ตอนนี้ บาทมีก็มีบาทหลวง
ค่ะ
องค์หนึ่ง ชื่อเกรกอรีแหละ
ค่ะ
ก็คิดใหม่ว่า เพื่อให้ได้จำนวนวัน ใกล้เคียงกับพระอาทิตย์เดินจริงๆก็ตั้งกฎหมายว่า
ค่ะ
ถ้าเพิ่ม ทุกๆ4 ปี
ค่ะ
มันก็จะมากเกินไป
ค่ะ
ก็ให้ลดลงไปบ้าง
ค่ะ
นั้นวิธีลดก็คือว่า ถือว่า ปีที่ หารด้วยร้อยลงตัว
ค่ะ
ถ้าปีที่หารด้วยร้อยลงตัว แต่400หารไม่ลงตัว
ค่ะ
ก็ให้มี315ยังไม่เพิ่ม
ค่ะ
ยังมีหารด้วย400ตัว4หารจะเห็นว่า4หารลงตัว
ค่ะ
กฎ Julian ก็ต้องเพิ่มวันแต่ Gregorian บอกว่า ตามกฎ Gregorian เอาร้อยหารลงตัวก็ปีนี้ไม่เพิ่ม
ค่ะ
แต่เช่นปี 1600
ค่ะ
เอา4หารลงตัว
ค่ะ
ก็เพิ่มวัน
ค่ะ
เอาร้อยหารลง เอาร้อยหารก็ลงตัว
ค่ะ
ก็น่าจะลด
ค่ะ
แต่เพิ่นเอา400หารก็ลงตัวเหมือนกัน ก็เลยไปลด
ค่ะ
ก็เลยเพิ่ม แต่บางปีเช่น ปี 1900
ค่ะ
เอา4หารลงตัว
ค่ะ
ก็เพิ่มวัน
อืมค่ะ
ควรจะเพิ่มนะแต่เอาร้อยหารลงตัว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่เพิ่มลด
ค่ะ
เพิ่มจริงลดจริงก็เหมือนก็ไม่ลด
ค่ะ
เอา400หารก็ไม่ลงตัวอีก
ค่ะ
ก็เลยปี 1900ไม่ได้เพิ่ม
ค่ะอืม
ตอนนี้ สรุปของ Gregorian เนี่ยเขา ในจำนวน 400 ปีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแบบ Julian จะต้องเพิ่ม100วัน
ค่ะ
ถ้าเพิ่ม100วัน
ค่ะ
เพราะ4 ปีเพิ่มวัน
ค่ะ
400 ปีก็เพิ่ม4วัน
ค่ะ
เพิ่มโทษเพิ่ม100วัน
ค่ะ
แต่ Gregorian จะ ไม่พอจะเอาร้อยหันไม่ลงตัว3 3 4ก็ลดสัก3
ค่ะ
วัน ก็เลย400 ปี เพิ่ม97 วัน
อืม
แต่ค่า Julian ก็เพิ่ม100
ค่ะ
นี่ตามกฎของ Julian เมื่อ400 ปีมีเพิ่ม97 วันแล้ว เขาก็เฉลี่ย จะได้ว่า 365.2425 แต่ก็ยังไม่เท่ากับ
ค่ะ
อาทิตย์เดินจริงๆดีแต่ขาดนิดหน่อยก็เลยเอาใจไปแค่นี้พอ
ค่ะอาจารย์หนูก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่กรุณาให้ความรู้อย่างกระจ่างแล้วก็ชัดเจนนะคะก็มีหลายจุดที่ยังฟังอาจารย์ไม่ทันก็คงจะต้องไป play tape แล้วก็ฟังอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่สนใจอัปเดตข่าวสารข้อมูลด้านโหราศาสตร์นะคะเข้าไปที่ www.neostargroup.com แล้วก็ Facebook สำนักพิมพ์บ้านแม่มดขอบคุณและสวัสดีค่ะ